สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อูค่ะ กองพัฒนานักศึกษาจะพาเราทุกท่านมาพบกับ อี พี สอง ของรายการ หนึ่ง นาทีกับพี่เก่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ท่านรองมีข่าวสารอะไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ หนึ่ง นาทีกับพี่เก่งนะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับ อี พี สอง ค่ะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารอะไรบ้างคะท่านรอง
ครับ สวัสดีครับ เมื่อวันที่ เก้าสิบ ที่ผ่านมานะครับ เรามีการจัดการแข่งขันเปตองเฉลิมพระเกียรตินะครับ เทิดพระเกียรติให้กับสมเด็จย่านะครับ เป็นครั้งที่ เก้า ครับ ประสบความสำเร็จไปด้วยดี หนึ่งกิจกรรมครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามีการแข่งขันกีฬานะครับ ฟุตบอลนะครับ ในวันสถาปนามหาวิทยาลัยครบ สี่สิบเก้า ปีครับ ให้กับน้องๆเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับ เพื่อเปิดบ้านให้พวกเขามาได้มารู้จักกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเราครับ เรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดีใจนะครับ งาน To be number one ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ เข้าแข่งขันในระดับตัวแทนภาคใต้นะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศอีกหนึ่งปีครับ หลังจากนั้นครับ ในส่วนของระบบกยศของมหาวิทยาลัยครับ ขณะนี้ หนึ่งทับหกห้า เปิดให้บริการแล้วนะครับ ในแบบดิจิตอล ดี เอส แอล นะครับ ขอให้ลูกทุกคนตั้งใจนะครับ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้นะครับ ใน Facebook ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี สอง ค่ะ ในสัปดาห์หน้าก็จะมาพบกับ อี พี สาม ของรายการของเรานะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดการติดต่อและรับข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ รบกวนนักศึกษาทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดหัวใจให้กับรายการ หนึ่ง นาทีกับพี่เก่งค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ